หนูอยากไปแว้นน่ะ แว้นมันอันตราย เดี๋ยวพอเลิกเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแว้นนะแต่แว้นไม่แรงๆนะ โอเคค่ะพี่ พี่คะเตรียมตัวแว้นแล้วยังคะ เตรียมตัวแล้วไป เว้นเว้นเว้น เว้น เว้นเว้นเว้น เว้นเว้น เฮ้ยน้องมันแรงไปหรือเปล่า เปล่าอันตรายนะ ไม่อันตรายหรอก เฮ้ยข้ามเลนไฟแดงพี่ ไม่กลัวหรอก ข้ามเลน รถซื้อเก่งจะไปแรงได้ไงน้องขี่สองล้อไม่ได้เลยเหรอนะน้อง น้อง หนูขี่สองล้อได้หนูหนูขี่สองล้อได้ ได้ก็จะเป็นอะไร แล้วก็รู้แล้วก็รู้เครื่องมือขับแล้วไง ไงมันทำยังไง ไง วิน เว้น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  แล้วพี่บอกว่าขี่ไม่แรงไง ไงเดี๋ยวมันเกิดอุบัติเหตุ ไม่กลัวอุบัติเหตุหรอก หรอกรถซื้อแกงจะเป็นแรงอ้าอ้อ นี่คุณครับ มีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ได้ครับ ไปกันเลยนะครับ ไปกันเลย อุบัติเหตุมันอยู่ใกล้ๆนะ น่ะ โอเค โอ้ มันอยู่ตรงนี้ ไปใกล้ๆเดี๋ยวมันก็ถึงแล้ว แล้วไป จอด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  จอด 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 จอดปุ๊บอ่าไปเร็ว ไปตามมาละ ติดเอาติด นั่นนี่ว่าอุบัติเหตุ หนูครับหนู หนูเป็นอะไรครับ น้องอะครับ ขับรถ ชนรถกระบะครับ ชนรถกระบะเลยเหรอ หนูเจ็บตรงไหนไหม ไม่เจ็บครับ ผมผมนิดเดียวเองครับ เจ็บนิดเดียวเองครับ ผมไม่เป็นอะไรมาก ส่วนน้อง น้องอะครับ สลบไปเลยนะครับ เหรอครับ น้อง พี่ช่วยปฐมโรงพยาบาลไหมครับ เจ็บนิดหน่อยอะครับ โอเคเดี๋ยวมันก็หาย หาย หาย อืม หาย เจ็บตรงนี้นี่ นี่ โอ้โห เตรียมตัวส่งโรงพยาบาลเลย เลย เดี๋ยว เดี๋ยวลมเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มา คุณครับ มีเกิดอุบัติเหตุนะครับ ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวฉันมานะ โอเคครับ มาแล้วครับ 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 เจ็บตรงไหมไม่หนู เจ็บนิดหน่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทาแผลให้ เออนั่น นั่นแหละทาแผลเสร็จแล้ว อู้คนนั้นเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวอุ้มขึ้นมาก่อนนะ นะ อุ้ย คุณครับปฐมเด็กเสร็จแล้วครับ เป็นเจ็บไหมไหมครับ เจ็บตรงนิดหน่อยครับ หัวล้าง ไม่ใช่ครับ มีแผลตรงขาหนึ่งซี่ครับ เดี๋ยวนำส่งโรงพยาบาลเลยนะครับ ไป ส่งโรงพยาบาล จบสิ้นแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวพาเด็กคนนี้ไปหาผู้ปกครองนะ นะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง ส่งเดี๋ยวไปนะ นะ เดี๋ยวพี่ไปส่ง อุ้ยไม่ใช่รถคันนี้ นี่นี่ ขอโทษครับ เด็กคนนั้นกลับบ้านได้ครับ ไปครับ ครับ